ครับเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเจ้า Hilux Revo 2.8 ครับ ลำนี้ในสไตล์แบบไม่ยกนะครับ มาจัด ล้อยางแล้วก็ ชุดแต่งรอบนอกเต็มลำเลยทีเดียวครับ จัดเป็นกันชนหน้า ในสไตล์ออฟโรด สวยงามลงตัวเลยทีเดียวครับ กันชนรุ่นนี้เป็นกันชนชิ้นเดียวนะครับ ของ LWN นะฮะ ต่อลงตัวเลยทีเดียวครับสำหรับกันชนหน้าในสไตล์ออฟโรดแข็งแรงนะครับ สามารถฝังวินได้ ใส่ได้เลยนะครับ ล้อก็เป็นบัตเล่สีดำนะครับ ออฟเซ็ต -0 นะฮะ ยาง BF 26575 70 นะครับ ตัวนี้ไม่ได้ยกนะครับใส่ 70 ได้สบายนะฮะ บันไดข้างก็ แบบออฟโรดตะแกรงฉีกครับ เป็นก้านแป๊บ ปิดด้วยตะแกรงฉีกแบบ ข้าวหลามตัดนะฮะถือว่า สวยงามลงตัวทีเดียวครับ กันชนท้ายก็ในสไตล์ทรงแยกนะครับออฟโรดเต็มตัวฮะ แข็งแรงนะครับจะลากจะดึงเนี่ยถือว่ากันชนตัวนี้ถือว่ารองรับได้ จะลากจะดึง สบายๆครับ ชุดแต่งรอบนอกลำนี้ถือว่าจัดได้เต็มคันเลยทีเดียวครับสำหรับ Hilux Revo 2.8 นะครับแบบสไตล์ไม่ยกนะครับ ใส่เบอร์ยางที่ 26570 16 นะครับ สบายๆนะฮะ ล้อบัตเล่สีดำนะ หล่อๆแบบนี้ครับ NK 4x4 พระนครศรีอยุธยาครับ 086-335-5209 ครับ ของเราก็จะมีในเรื่องราวของงานแต่งรถสไตล์ออฟโรดนะครับ อุปกรณ์ออฟโรดครบวงจรนะครับ ก็จะเป็นกันชนท้ายบันไดข้างกันชนหน้านะครับ หรือจะเป็นโช้คอัพสปริงล้อยางนะครับ ของเราก็มีบริการแบบครบวงจรนะครับ มีทุกแบรนด์นะครับ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนกำลังมองหาร้านตกแต่งนะครับจองรถไว้ ก็ลองแวะเข้ามาชมสินค้าก่อนนะครับ ในสไตล์แบบออฟโรด 4x4 4x2 นะครับรถกระบะรถ SUV นะฮะ จะเป็นล้อเป็นยางใน ลายต่างๆแล้วก็ ดอกยางต่างๆก็มีทุกไซส์ทุกเบอร์นะครับของเราในสไตล์ออฟโรดเนี่ย ก็ลองแวะเข้ามาชมครับ